ช่อง Sabainang ขอสวัสดีเพื่อนๆคนรักงานถักทุกๆท่านนะคะ หายกันไปนานเลย วันนี้ก็มาพร้อมกับลายริมผ้าสบายสวยๆค่ะ แล้วก็ถักง่ายมากเลย นี่ค่ะ เพื่อนๆจะเอาไปดัดแปลงใส่ลายอื่นก็ได้นะคะ แต่ดิฉันจะมาทำใส่กับผ้าสบายลายนี้นะคะ เพราะว่าดิฉันเห็นว่าตัวลายเราสวยอยู่แล้ว ถ้าเราทำลายริมให้เด่นเกินไป เราก็จะไม่ได้โชว์ลายตรงกลางนะคะ ไปเลยค่ะ มาเริ่มถักกันเลย นี่สมมุติว่าผ้าสบายเราเสร็จแล้วนะคะ นี่มุมนะคะ มุมที่เราถักมาบรรจบจนเราได้ความยาวที่เราพอใจแล้วใช่ไหมคะ นี่เลยค่ะ มุมตรงนี้เลย นี่ค่ะ ถักโซ่ก่อนเลยนะคะ3โซ่ค่ะ โซ่3ครั้งค่ะ แล้วก็พันหลักช่องเดิมนี่เลยค่ะ ช้าๆนะคะ ไปด้วยกันนะคะ พันหลัก3ครั้งนะคะ พันหลักทั้งหมด3ครั้งนะคะ ดิฉันจะไปช้าๆนะคะ เพื่อนๆจะได้ดูง่ายๆนะคะนะ2ครั้ง3ครั้ง นี่ค่ะ เราก็จะได้หน้าตาออกมาแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้ก็ไปต่อเลยค่ะ เราจะพันหลักช่องนี้เลยค่ะ ช่องโปร่งช่องนี้เลยนะคะ3ครั้งเหมือนกันค่ะ พันหลัก3ครั้งนะคะ1ครั้ง พันหลัก2ครั้ง พันหลัก3ครั้ง เพื่อนๆอย่าลืมพยายามทำมือให้เสมอนะคะ เพื่อว่าผ้าสบายของเราจะได้ออกมาสวยนะคะนะ นี่ได้แบบนี้แล้วนะ แล้วก็ทีนี้ก็โซ่3โซ่ค่ะ1โซ่2โซ่3โซ่ค่ะ แล้วก็พันหลักช่องเดิมนี่เลยค่ะ ช่องโปร่งช่องเดิม ช่องโปร่ง1ช่องเราจะพันหลักซ้ำกัน2ครั้งนะคะ ครั้งละ3หลัก ง่ายค่ะลายนี้ง่าย แล้วก็สวยด้วย2ครั้ง กล้องบางช่วงก็อาจจะไม่โฟกัสนะคะเพื่อนๆ3ครั้ง อย่าลืมเอานิ้วเราล็อกไว้ด้วยนะคะ นิ้วกลางนะคะ ล็อกไว้เพื่อจะให้ด้ายไม่ต้องขยับตัวนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆถนัดชินแบบไหนก็ เอาตามที่ตัวเองถนัดนะคะ แล้วก็มานี่ค่ะ ช่องถัด มาอีกหนึ่งช่อง อย่าลืมล็อกนะคะ ล็อกไว้นะ เพื่อด้ายของเราจะไม่ต้องเคลื่อนนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะทำอย่างเงี้ยค่ะ ซ้ำๆซ้ำๆไปจนจบผืนนะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม ลวดลายดูง่ายๆ แต่รับรองออกมาสวยแน่ๆค่ะ นี่ เห็นไหมคะ ช่องทึบพันหลักเราก็จะมาชนกัน พอช่องโปร่งเราก็จะทำ พันหลักแยกออก ช่องละ3นะคะ นี่ แล้วก็โซ่3ครั้งค่ะ 1 2 3ค่ะ แล้วก็ วกกลับมาพันหลักช่องเดิมค่ะ 3ครั้ง ง่ายมาก เพื่อนๆต้องถักได้อยู่แล้วค่ะ ต้องทำได้อยู่แล้ว สำหรับ ริมผ้าสบายลายนี้นะคะ เพื่อนๆก็เอาไปดัดแปลงใส่กับลายอื่นก็ได้นะคะ แต่ที่ดิฉันเอามาใส่ลายนี้ก็เพราะว่าต้องการโชว์ ลายตรงกลางผ้าสบายค่ะ อยากจะให้ตรงนั้นเขาเด่นนะคะ ก็เลยทำแบบลายง่ายๆ แต่พอทำถักออกมาแล้วเอ้าสวยซะงั้น ดิฉันจะถักให้เพื่อนๆดูอีกช่องหนึ่งนะคะ อย่าลืมนะคะ นี่ช่องทึบอย่างเดียว พันหลัก3ครั้ง ในช่องโปร่ง นี่ค่ะ โซ่3 1 2 3พันหลักช่องเดิม3ครั้ง เพื่อนๆถักไปแล้วอย่าลืม กลับลงมาดูข้างหลังเป็นช่วงๆนะคะ เพราะว่าเผื่อว่าเราถัก พลาดใช่ไหมคะ เผื่อเราจะผิดอย่างเงี้ย เราก็จะได้ไม่ต้องไปรื้อให้ยาวๆไปนะคะ นี่ เห็นไหมคะ สวยนะ ถักง่ายๆ แต่ว่าสวย เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่จุดจบผ้าสบายของเรา แล้วก็วกมา เนี่ยค่ะ พันหลัก3ครั้ง โซ่3ครั้ง เว้นช่องทึบ เราจะถักแต่ช่องโปร่ง เห็นไหมคะ นี่ 3พันหลัก3ครั้ง โอ้ยพูดผิด โซ่3ครั้ง พันหลัก3ครั้ง นะคะ แล้วก็เว้นช่องทึบ นี่ช่องเว้นทึบ แล้วก็เราก็มาช่องโปร่ง ทำอย่างนี้สลับไปจนจบผืนเลยค่ะเพื่อนๆ ยาวไปเลยค่ะ ตีกันยาวๆไปเลย ถักกันยาวๆไปเลยค่ะ ไปเลย นี่ค่ะ สมมุติ ว่าผ้าสบายผืนนี้ยาวมากนะคะ <laughs> นะเห็นไหมคะ นี่คือช่วงริมของชาย ตรงปลายนะคะ ช่วงขวางนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ช่วงยาวนะคะ นี่ เห็นไหม เพื่อนๆดูสิคะสวยไหม สวยนะ ถ้ายิ่งซักแล้วรีดออกมาจะสวยมากเลยค่ะ ทีนี้ดิฉันก็จะพามาทำ จะมาแนะนำตรงนี้นะคะ นี่ตรงหัวมุมตรงนี้พอเราถักมาตรงนี้ใช่ไหมคะ นี่เลยค่ะ ตรงชายที่เราจะเก็บนะคะ นี่ค่ะง่ายๆ เห็นไหมคะ ช่องทึบตรงนี้ อันนี้โปร่งตรงนี้ นี่ แล้วก็ เกี่ยวลงไปเลยค่ะ เราจะเกี่ยวซ้อน เราไม่ใช่เกี่ยวซ้อนนะคะ เราจะเกี่ยวเข้าไปชนมุมตรงนี้เลยค่ะ แล้วเราก็ เริ่ม นับหนึ่งใหม่ พัน หลัก3ครั้งในช่องโปร่งนี่เลยค่ะ ไม่งงนะคะนะ เพื่อนๆไม่งงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ นี่ก็ทำเหมือนเดิมของเราที่ถักมาเลยค่ะ พันหลัก3ครั้ง โซ่3ครั้ง แล้วก็พันหลัก3ครั้งในช่องเดิมนี้นะคะ นี่ค่ะ เหมือนเดิมเราเลยค่ะ เหมือนเดิมที่เราถักมากันเลยนะคะ สำหรับฝั่งนี้นะคะ จากริมนี้ไปถึงตรงกลางนะคะ ทั้งหมดเราจะมีทั้งหมด5ชุดนะคะ นี่ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ หัวมุม นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม แล้วก็โซ่3ครั้ง 1 2 3 พันหลักค่ะ ช่องเดิม เหมือนเดิมทุกอย่างเลยค่ะ 1ครั้ง 2ครั้ง 3ครั้ง นี่ค่ะ เราก็ตียาวไปเลย จนไปถึงตรงกลางนะคะ จนไปถึงตรงใจกลางของผ้าสบายเลยค่ะ ช่วงนี้ดิฉันก็ขอ ตัดไปตรง มุมตรงกลางเลยนะคะ เพื่อจะได้ไม่ต้องเป็นการเสียเวลานะคะนะ ถักมาได้ทั้งหมด4ชุดแล้วนะคะ ทีนี้ก็เรามานับซิ ชายฝั่งโน้นเราจะต้องให้ได้เท่ากันนะคะ นับดูซิ 1 2 3 4 5 เราก็ต้องให้ได้5ชุดเหมือนกันนะคะ เพราะตรงกลางก็เป็นอันที่6เราไม่นับ อัน 1 2 3 4 งั้นก็เหลืออีกชุดหนึ่ง นี่ค่ะ ช่องนี้ พอดีกันเลย เท่ากันเลยนะคะ นี่ก็เป็นชุดที่5ส่วนตรงกลาง ก็จะเป็นที่เป็นชุดที่6นะคะ ชุดที่6นี่จะเป็น ชุดตรงกลางระหว่าง2ฝั่งนะคะ ฝั่งละ5มาตรงกลางก็ ฝั่งละ5 2ฝั่งก็เป็น10ใช่ไหมคะ ก็เป็น11กับตรงกลางนะคะ อันชุดที่6นะคะ นี่ชุดที่5เสร็จแล้ว เท่ากันแล้วใช่ไหมคะ นี่ก็เท่ากัน ส่วนตรงนี้ที่6นะคะ นี่ตรงนี้คือที่6นะคะ ตรงกลางดอกกลางนะคะ มาค่ะ จะให้เพื่อนๆชมนะคะ นี่ โอ้ย แสงสะท้อนนิดนึงเพื่อนจะมองเห็นชัดไหมคะ ดิฉันขออธิบายแล้วกัน เพราะหลักตรงนี้เราจะมีทั้งหมด4หลักนะคะ เราจะพันหลักที่2นะคะ เราจะพันหลัก ตรง2หลักตรงกลางอะค่ะ นี่ค่ะเราจะพันหลักที่2ถัดมานี่3ครั้งนะคะพันหลัก3ครั้งในช่องเดียวกันนี่แหละค่ะ หลักที่2ค่ะ3ครั้ง เพื่อนๆมองชัดไหมคะวิดีโอจะแสงสะท้อนนิดนึง เนี่ยค่ะ เราจะต้องทำให้เหมือนกันนะคะเนาะ จะได้ดูออกมาสวยใช่ไหมคะ ทีนี้ก็โซ่3ครั้งค่ะ1 2 3แล้วก็เราจะมาพันหลักถัดมาค่ะหลักถัดมาเป็นหลักที่3นะคะนี่ภาพนี้ชัด ค่ะนี่เลยนี่อย่างนี้เห็นชัดนะคะ นี่เราก็พันหลัก3ครั้งบนหลักที่3นี่แหละค่ะ นี่คือชุดที่6ของเรานะคะ นี่ เรียบร้อย นี่ค่ะ เรียบร้อย ก็เหมือนกันเลยเราก็จะได้เหมือนกันเลย เห็นไหมคะ ทีนี้เราก็ หลักถัดไปค่ะช่องนี้ไม่เอานะคะเราจะเว้นมาช่องนี้นะคะ เราจะมาพันหลัก ช่องนี้นะคะช่องถัด เว้นช่องหนึ่งนะคะ นี่ค่ะก็ไปต่อกันเลยค่ะอีก5ชุดค่ะ ถักไปเลยค่ะ5ชุดนะคะ เพื่อนๆคนไหนถักผ้าสบายลายนี้แล้วทำลายริมเสร็จแล้ว ช่วยคอมเมนต์ ความภาคภูมิใจในฝีมือตัวเองให้ดิฉันด้วยนะคะดิฉันก็ลุ้นไปกับเพื่อนๆเหมือนกันละค่ะว่าดิฉันจะแนะนำแบ่งปันเพื่อนๆจะยากเกินไปไหมเข้าใจง่ายไหม อย่าลืมมาแบ่งปันกันด้วยนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนทำเสร็จแล้วไปค่ะไปเจอกันมุมนี้เลยค่ะ นี่ได้แล้วนะ เห็นไหมคะ มาแล้วนี่มาได้ครบ5ชุด ริมละ5ชุดเหมือนกัน นี่ค่ะ นับ ให้ได้ครบ5ชุดทีนี้เราก็จะเก็บขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะไปค่ะ หวังว่าเพื่อนๆทำตามที่ดิฉัน แบ่งปันให้แล้วคงจะไม่ยากเกินไปนะคะดิฉันหวังว่าคำอธิบายของดิฉันจะไม่ยุ่งยากเกินไปนะคะเพื่อนๆคงจะพอเข้าใจแล้วก็ถักไปได้นะคะนะ เสร็จแล้ว ชุดสุดท้ายแล้ว นี่ค่ะ ทีนี้เราก็มาเก็บชายนะคะ นี่เลยค่ะ เก็บชายง่ายมาก เก็บนี่เลยค่ะ มุมนี้เลย ปึ๊บ คล้อง เก็บเลยค่ะ นี่ ไงคะ เรียบร้อย เก็บได้ ตัดได้เลยค่ะทีนี้ เสร็จเรียบร้อยกระบวนการ เอ้ย <laughs> เสร็จเรียบร้อยกระบวนการ เราก็รอแต่ซักแล้วก็ รีดแล้วค่ะทีนี้ตัดเลย ตัดได้เลยค่ะ นี่ แล้วก็ทีนี้ เราก็จะมาเก็บชายได้นะคะ ได้ที่เราตัดออก เราก็จะเอามาม้วน เก็บไว้ตามที่เราถักมานี่แหละค่ะ ตามได้เขานี่แหละค่ะ ม้วนๆเก็บให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าก็จะดูอย่างนี้ก็ไม่สวยเนาะ นี่ค่ะ ค่อยๆพัน เก็บ สมาธิดีนะคะ การถัก ถ้าลายไม่ยุ่งยากจนเกินไปนะคะ นับโซ่ไปนับหนึ่งนับหลักไปอย่างเงี้ยสบายค่ะ สบายสบาย เหมือนสบายสมองอะดิฉันว่าทำให้เรามีสมาธิดีค่ะ อันนี้สั้นไป ม้วนไม่ได้ตัดทิ้ง ชอบไหมคะสำหรับลายริมลายนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ขอให้คนรักงานถักทุกท่านมีความสุขกับงานฝีมือที่เราภาคภูมิใจนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า ฝากกดติดตามช่อง Sabainang ด้วยนะคะ แล้วจะแนะนำแบ่งปันหาลายสบายใหม่ๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ